จุดเริ่มต้นของการทำ Safe Area Homestay นะคะ ก็คือการที่มีเพื่อนคนหนึ่งเขาเห็นคลิปเราที่อยู่ใน TikTok ค่ะ แล้ว เขาอยากมาเห็นที่นี่จริงๆ โดยที่เราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย แล้วเขายอมเดินทางไกลมาจากอยุธยาเพื่อมาดูบ้านหลังหนึ่ง ที่พ่อกับแม่อันยองเนี่ยเป็นคนสร้างค่ะ แล้วพอเขามาแล้วเขารู้สึกชอบ แล้ววันนั้นพ่อกับแม่ก็อยู่ไร่อยู่นาเหมือนกัน วันนั้นพ่อกำลังไถนาอยู่ ก็เลยชวนเพื่อนไถนาแล้วก็ทำกับข้าวเที่ยงกินแบบบ้านๆนะคะ เหมือน บ้านๆเหมือนมาบ้านเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนคนนี้ก็เลยบอกว่า เนี่ยเธอทำแบบเหมือนที่เรามาเที่ยวบ้านเธอ แบบนี้เลยก็คือมีกิจกรรมไถนา มีทำกับข้าวด้วยกัน นั่งกินข้าวด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ feel อบอุ่นเหมือนครอบครัวเลย แต่ทีแรกเราก็ไม่มั่นใจนะว่า เราเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า คือมันไม่มีภาพในหัวเลย แต่ความที่เพื่อนคนนี้เชื่อมั่นในตัวเราว่า เธอทำได้ เธอต้องทำได้สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ค่อยๆเก็บประสบการณ์จากหลายๆพื้นที่ที่เราไปเที่ยวมา แล้วเริ่มต้นจากครอบครัวเราเอง ก็ค่อยๆผสมผสานความคิดของพ่อแม่แล้วก็เรา ค่อยๆทำโฮมสเตย์ขึ้นมา ช่วงแรกๆก็ต้องสร้างตัวตนให้ได้ก่อน ก็เริ่มจาก คนมาพักคนเดียว 2 คนบ้าง 3 คนบ้าง แต่ในทุกๆครั้งเรารู้สึกมีความสุขกับการที่ได้ทำมันค่ะ ความรู้สึก ของชนบทกับในเมืองใช่ไหมคะ คือความรู้สึกที่เราไปในเมืองเนาะ จะมีความรู้สึกที่ เหมือนเราอะเป็นแค่จุดเล็กๆของสถานที่ที่หนึ่งซึ่ง ผู้คนมากมาย แต่บางครั้งมันก็รู้สึกเหงามาก แต่พอได้กลับมาอยู่ชนบท เรากลับรู้สึกอบอุ่นแบบที่ไม่ต้องมีผู้คนมากมาย มีแค่พ่อแม่ แล้วก็มีแมว มีน้องหมา แค่นี้อบอุ่นมากค่ะ ตื่นเช้ามาได้เห็นบรรยากาศเขียวๆ ได้ใช้ชีวิตช้าๆ แล้วก็ มี อากาศที่บริสุทธิ์ มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน ถ้าให้อันยองเลือก อันยองก็ชอบชนบทมากกว่าค่ะ การได้มีชีวิตอยู่กับธรรมชาติ ได้อยู่กับพ่อแม่พร้อมหน้าพร้อมตา บางครั้งเป็นความสุขที่บางคนก็ โหยหา บางคนก็ไม่มี แต่ก็โชคดีนะคะที่อันยองเนี่ย ได้แบ่งปันสิ่งที่มีให้คนอื่น ที่เขาไม่มีโอกาส ไม่มีสิ่งเหล่านี้ มันก็เป็นความประทับใจที่ เราได้แบ่งปันพลังบวก ได้เห็นรอยยิ้มจาก ผู้ที่เข้ามาพักโฮมสเตย์ และบางครั้ง ที่นี่ก็เป็น แรงบันดาลใจให้เขาขับเคลื่อนใช้ชีวิตต่อ เป็นแรงบันดาลใจในการไปทำงานไปเจอผู้คน แล้วไปใช้ชีวิต ในเมืองต่อ ก็เป็นสิ่งที่ อันยองรับรู้ถึง พลังบวก แล้วก็ รับรู้ถึงความจริงใจที่เราได้พบเจอที่นี่ค่ะ ข้อคิดที่อันยองได้จากการเติบโตจากสิ่งแวดล้อมจากการทำโฮมสเตย์ คือถ้าเรามีความฝันอะไรหรือว่าเราอยากทำอะไร เมื่อเรามีโอกาสให้เราคว้ามันไว้ ไม่ว่าเราจะทำมันออกมาได้ดีหรือไม่ดี แต่สุดท้ายการได้ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองและก็ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง มันเป็นบทเรียนที่ คนอื่นสอนเราไม่ได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับเรา อย่าทิ้งโอกาสเพียงเพราะ ไม่มีใครทำเป็นเพื่อน หรือว่าไม่มีใครไปด้วย เพราะบางครั้งคำว่าโอกาสมันก็ไม่ได้มีมาหาเราบ่อยๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุข และอยากทำอะไรให้ลงมือทำ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้และเติบโตจากในทุกเรื่องที่เจอแน่นอนค่ะ
petheria เพราะสัตว์เลี้ยงคือครอบครัว